ปลา ปลากินจากมือเลยค่ะ
อันนี้ตอด แต่ว่าก็บ่เจ็บเด้อ
แม่นบ่
บ่เจ็บ เพราะ อุ้ย เขาก็มักเหมือนเนาะ นอกจากแหนแดงเขา อันนี้เขาก็กินได้
จ้ะ เอ้า มาอีกแล้วลูก มาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย พี่น้อง
เลี้ยงเองเด้อจ้า เลี้ยงเอง
ตอดจากมือ
อันนี้คืออาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารหลักคือแหนแดง ปลาตะเพียน
จ้า
อาหารหลักคือแหนแดง
อีหยังอีกนั่น โอ้ แหนแดงโยนลงไปจังซั่นเลย
อันนั้น คือแหนแดง โยนให้กินจังซั่นเลย
พี่น้องเอ๋ย เชื้อชาติแฮง อย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซุกยู้ ซอยสู้อย่าย้านลื่น คันแม่นผู้ใดเฮ็ดขี้ฮ้าย ให้ซอยเว้า ไขแก้ ซอยกัน อีสานออนซอน โดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนมาที่ดงลำดวนฟาร์มค่ะ ซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงอึ่งเผาเป็นหลักนะคะ แต่ก็มีสวนเกษตรผสมผสาน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียเจ๋งๆ ไอเดียของการปลูกเสาวรสหมากกระทกรกเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ เฮ็ดเป็นเปรียบเสมือนใส่แทนสแลน เพื่อเลี้ยงแหนแดง แล้วก็มีลูกอึ่ง มีกุ้งอยู่ในบ่อนะคะ นี่แสงแดดเขาผ่านได้ร่ำไรพี่น้อง แต่ที่สำคัญหน่วยเสาวรสนะคะ หน่วยเขาน้ำเสาวรสเนี่ยก็มีประโยชน์ แล้วก็ดอกเพิ่นบอกว่านึ่งกินเนี่ยแซ่บๆนะคะ เป็นผักได้นำ ประโยชน์หลายอย่างพี่น้องคะ ไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ แล้วก็สวนเกษตรผสมผสานหลากหลาย เดี๋ยวตามมาเบิ่งมาออนซอนไปนำกันค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ อยู่กับน้องฟ้า
ค่ะ
จ้า ที่
ดงลำดวนฟาร์มค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี
จ้า บ้านพราน
บ้านพรานบุญจ้า
จ้า ตำบล
ตำบลหนองขอนจ้า
จ้า อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากหม่องนี้จะเป็นหม่องเพาะอึ่งเผา
แม่น
ก็ยังมีเกษตรผสมผสานพี่น้องคะ มื้อนี้เพิ่นจะพาชมเฮ็ดหยังแหน่คะ นี่คือ
นี่คือเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองจ้ะ
หอยเหลือง <laughs> หอยทอง หอยเชอรี่สีทอง เป็นในบ่อปูน
จ้า เป็นบ่อปูน แต่เฮาเอาผ้าใบมาใส่
วงบ่อ แล้วก็รองผ้า ผ้ายาง พลาสติกเนาะ
จ้า
จ้า เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้คะ
มันมีที่มาเนาะ
จ้า จ้า
ที่มาเป็นหยังเฮาคือเฮ็ดแบบนี้
จ้า
อันดับแรกเฮาก็ใส่เป็นบ่อสีดำตรงนี้จ้ะ อย่างเดียว เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือข้างหลังอะจ้ะเฮาเฮ็ดเป็นผืนใหญ่ๆเลย
อ๋อ
คือเฮาเลี้ยงแบบนั้น
ค่ะ
ขี้คร้านเปลี่ยนน้ำดู เปลี่ยนอาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อ ถ้าเป็นบ่อแบบนั้น
ค่ะ
พอเฮาหันมาเฮ็ดเป็นบ่อแบบนี้ปุ๊บ เดือนหนึ่งก็บ่ต้องเปลี่ยนน้ำ เขาก็อยู่ได้
อ้าว
เขาก็แบบสะอาดอะ
เขาบ่
น้ำบ่เน่าบ่หยัง
บ่เน่าบ่
เฮาใส่ผักตบค่ะ
อ๋อ
นี่คือเคล็ดลับเลยใส่ผักตบ
เอาผักตบมาใส่
อยู่ได้เดือนหนึ่งบ่ต้องเปลี่ยนน้ำ
น้ำบ่เน่าบ่เสีย
น้ำบ่เน่าหอยบ่ตายบ่เสีย
น้ำใสเลยเด้ค่ะพี่น้องคะ
น้ำใสค่ะ
จ้า
แม่น
นี่บ่ได้เปลี่ยนโดนแล้วบ่คะ
เดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเลย
จ้า จ้าแล้วเอาหอยลงไปบ่อละจักโตคะนี่
นี่อยู่ที่บ่อละ120จ้ะ
120ตัวโอ้ยเขาอยู่ได้ปานนั้นบ่พี่น้องหลายอยู่เด้
แม่นจ้ะ อยู่ได้จ้ะ120 ตัว
อุ้ยเขาอยู่หากผักตบพุ่นเนาะ
จ้ะ
หลายโอ
เขาอาหารเขาก็กินแหนแดงกับผักตบนี่ล่ะจ้ะ
้
เฮาให้แบบธรรมชาติเลยบุฟเฟ่ต์เลยค่ะผักตบหมดเฮาเติม อันไหนที่เขากินแล้วเฮาก็เก็บออก จังเป็นจั่งซี้เฮาเก็บออกให้
ผักตบเขาก็กิน
กินจ้ะ อันนี้เขากินนะคะ
ค่ะ แล้วก็แหนแดง
แหนแดงเขาก็กิน
ค่ะเฮาบ่ได้ให้อาหารเม็ดบ่คะ
อาหารเม็ดเฮาให้อาทิตย์ละเที่ยพอ
ให้หยังคะเป็นอาหารหยัง
ประหยัดต้นทุนอาหารปลาดุกค่ะเป็นอาหารปลาดุก
อ๋อ
อาทิตย์ละเที่ยพอ ประหยัดต้นทุนนำ
ให้หลายบ่คะแต่ละเทื่อ
ให้แป๊บปลายอ่ะ ให้บ่หลาย
น้อยเดียว
ให้น้อยเดียวจ้ะ
ค่ะ
แต่ให้ทุกอาทิตย์
บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
บ่ได้เปลี่ยนน้ำเฮาบ่มีเวลาเปลี่ยน
อุ๊ย
ขี้คร้านพร้อมจ้ะ
คือดีแท้
ตรงๆเนาะ เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากหยัง
สำหรับคนขี้คร้านว่าซั่น
สำหรับคนขี้คร้านเฮ็ดจั่งซี้ได้จ้ะ น้ำบ่ต้องเปลี่ยนอยู่ได้เป็นเดือน
เออ แม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ เฮาเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเลย
จ้ะจ้ะ
สระผมเสริมสวยได้เลยจ้ะบ่ต้องมา
<laughs>
<laughs> บ่ต้องมางุมซาวอยู่กับเปลี่ยนน้ำ <laughs> เฮาใส่ไปเป็นใส่พ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาว
จ้ะ ค่ะ แล้วเขาออกลูกออกแม่แพร่ลูกแล้วยังคะ
ออกอยู่ในนี่เลยค่ะ เป็นไส้หนุ่มสาวค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ลูกเขาก็สิเขาอันนี้คือเป็นบ่อลูกค่ะ บ่อลูกข้างใน
ค่ะ ก็เลี้ยงไว้กิน
เลี้ยงไว้กินก่อนเลี้ยงไว้กินก่อนแซ่บเนื้อเขามันแซ่บ
ค่ะ อ๋อ นั่นเด็กเขาเป็นพ่อแม่แล้วนั่นน่ะเขาไข่เหรอเขาวางไข่ล่ะเขาก็วางไข่ใส่ผักตบเลยเนาะ เขาบ่ปีนออกบ่คะ
บ่จ้ะเขาบ่ออกเด้จ้ะ
แม่นบ่
เขาบ่ออก
นั่นเด็กเขาก็ไข่ใส่ผักตบนั่นเลย
เขาไข่ใส่นี่เลยใส่คันไข่หลายใส่นี่เขาก็เก็บไปใส่บ่อลูกอนุบาล
อ๋อเขาจะไข่อยู่ข้างบ่อนี่แม่นบ่คะ
แม่นเขาเก็บไปใส่พุ่นจ้ะบ่ออนุบาล
อ๋อก็เก็บไปเพาะต่างหากอ๋อ
แม่นจ้ะอันนั้นคือบ่ออนุบาล นี
บ่อ่
คือบ่ออนุบาล
อนุบาลลูกหอย
แม่นจ้ะเฮาเอามาใส่นี่หลายเต็มจนนี่คือปล่อยธรรมชาติเลยบุฟเฟ่ต์เลย
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
จ้ะ ใส่ตรงนี้ เขาใหญ่ของเขาเองอยู่ในนี่จ้ะ
เลี้ยงแหนแดงไปนำ
แม่นเฮาเลี้ยงแหนแดงไว้นำอาหารเขาคือแหนแดง
ค่ะ
น้ำเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนจ้ะ
จ้ะ
โดนๆจั่งเปลี่ยนเที่ยหนึ่งจ้ะ
จ้ะ สวนผสมผสานอยู่ได้พี่น้องค่ะนอกจากจะเป็นฟาร์มอึ่งเผานะคะเบิ่งบักนาวติละทั้งหัวนั่น
อุ้ยข้างหลังบักใหญ่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะเอามาเบิ่งสวนผสมผสานมองนี้คือ
ใหญ่ จ้ะ อันนั้น อั นกบจ้ะบ่กบปล่อยบุฟเฟ่ต์เลยค่ะกูอยากกินหยังหากินเอง
หากินอยู่ในนี่
แต่อาหารนี่เฮาสิให้อยู่กบเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
ให้ยามมื้อแลง
จ้ะ
ตัวใหญ่หลายตัวอยู่จ้ะ
ค่ะ เลี้ยงไว้เป็นแหล่งอาหารเฮาเองเนาะ
เป็นแหล่งอาหารเฮาเองเฮาบ่ได้ซื้อ
อยากกินกบ บ่ได้ซื้อยากเลี้ยงกบแบบธรรมชาติเลยค่ะ
แม่น
ให้อาหารเขาบ่
ให้จ้ะกบให้อยู่จ้ะ
อ๋อจ้ะ
หญ้าหกดีนะ เพราะว่าหนูเขาสิบ่ได้ลงมากิน งูสิบ่ได้ลงมากิน ถ้าปล่อยแบบโล่งๆนกคือกัน
ค่ะ
นกมากินกบค่ะ เป็นหยังเฮาเฮ็ดบ่หกเพราะว่านกเขาเหลียวบ่เห็น
เขาก็
เขาก็บ่กินกบเฮาได้
มีหม่องลี้เนาะ
เขาบ่สามารถกินได้ว่าเขาเหลียวบ่เห็น
จ้ะ
จ้ะเพราะว่าตรงนี้มันมีนกเนาะเฮาก็ป้องกันตรงนี้
จ้ะ จ้ะ ตั้งใจปล่อยไว้เลย
ตั้งใจปล่อยให้รกจั่งซี้เลย
ส่วนขอบนี่อีหยังบุนี่ค่ะพี่น้องนี่
กัน หมาค่ะ อันนี้กันหมาบ่ได้กันงู
<laughs> โอ้บ่
งูนี่งูคันมีก็สิเข้าได้อยู่ อันนี้กันหมาจ้ะ
กันหมาว่าซั่น
แม่น
คือหยังนี่
อันนั้นคือบ่ออึ่งอะจ้ะ
จ้ะ อ๋อที่เป็น
บ่อลูกออด
ลูก
ลูกออดสำหรับพ่อลูกออด
อึ่ง จ้ะ
ตอนนี้คือมันก็ไปหลายรุ่นแล้วนะ
ตอน โอ้เฮาเอาขึ้นหลายรุ่นแล้ว
แม่เฮาขึ้นหลายรุ่นแล้วตอนนี้
จ้ะ นี่นะคะบ่ออึ่งปีนี้เพิ่นขยายออกเนาะ
ขยายออกจ้ะ
จ้ะ
ต่อไปเฮาก็ไปเบิ่ง
นี่บ่อหยัง
สวน ผักไฮโดรเฮาจ้ะ
จ้ะ
ปลูกไว้กินเองเด้อ บ่ทันได้ขายดอกเพราะเพิ่งจะเริ่มปลูกเพิ่งจะมือใหม่
สวนผักไฮโดร
จ้ะ
จ้า
นี่คือสวนผักไฮโดรเฮา
ค่ะ
ปลูกไว้กินเองก่อน
สวนผักลอยน้ำค่ะพี่น้องคะ
จ้ะ ปลูกไว้กินเองก่อน
รู้สึกว่า สิ่งที่ลอยน้ำได้ดีนี่คือผักกะแยง
อันนี้ก็ลองทดสอบเบิ่ง
ผักกะแยงงามงามนี่คือคึ่นฉ่าย
จ้ะ
ผักลอยน้ำนะคะพี่น้อง
ผักคึ่นฉ่าย
นี่ผักลอยน้ำ
ผักคึ่นฉ่ายก็งามคือกัน
ค่ะ นี่
ก็ฟ้าสิเลี้ยงไว้เนาะเพราะว่าไปซื้อเขา
ค่ะ
นี่ซ้ำนี่
ซ้ำนี่ล่ะเอา
ซ้ำนี่
ค่ะจ้ะ
ถามแม่ค้าว่าอันนี้เท่าไหร่แม่ค้าแม่ค้าว่ามาได้20จ้าบอดแพงคักแท้ ก็เลยหาวิธีมาเลี้ยงเอามาปลูกไว้ปลูกไว้เองจ้ะ
หน้าฝน หน้าฝนพี่น้องหน้าฝนเนาะ
ลองเบิ่ง
ก็เลยลองเบิ่งแม่นบ่เฮ็ดเป็นผักลอยน้ำ
อันก็เฮ็ด บ่เป็นดอกจ้ะเบิ่งใน YouTube มั่งอิหยังมั่งเฮ็ดตามภาษาบ้านนอกเฮา
ศึกษาจากใน YouTube
แม่นจะศึกษาจาก YouTube
ก็กล่องโฟมน่ะเนาะเฮาก็มีอยู่แล้ว
กล่องโฟมเฮาก็มีอยู่แล้วเฮาส่งอึ่งอยู่แล้วเฮาก็มาเอามาดัดแปลงเอามาเฮ็ดมาเฟซปุ๋ย AB
ทรงอึ่งอะนะ จ้ะ จ้ะ ผักกะแยง
นี่ผักกะแยงเด้อค่ะทดสอบ
คืองามแท้อะอุ้ยพี่น้อง
ว่าปลูกในน้ำได้บ่คือ เขามักน้ำ
ค่ะ ปลูกลอยน้ำ
แม่น เนาะปลูกลอยน้ำเขามักน้ำ
ผักกะแยงลอยน้ำงามแฮงพี่น้องเนาะ
สวยมากสวยสวยมาก
โอ้ย
ผักกะแยงอยู่น้ำได้เลิศมากแล้วก็แมงก็บ่กิน คือผักกะแยง
โอ้ยงามแฮงพี่น้องมันน่ะหากเขาเบิ่งติล่ะ
<laughs> แมงก็บ่กิน คือผักกะแยง
จ้ะเนาะงามแฮง
งามพุ่นน่ะเนาะขายได้บ่เด้อเนี่ย
จ้ะ แกงหน่อไม้อ่อมกบพี่น้อง <laughs> อ่อม
10 บาทก็ได้เด้อเนี่ย มีคนถามอยู่แต่ว่ามันบ่ขายจ้ะเฮาปลูกไว้กิน
แม่น เออปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กินก่อนแม่น
คึ่นฉ่ายผักชี
นี่เกือบหมดละ
นี่คึ่นฉ่าย
สลัด
อันนี้สลัด
สลัด
กินบ่ทันได้นี่แก่แล้ว
สลัดกินบ่ทัน
แก่แล้ว
บ่แม่น อันนี้คือกินบ่ทันอะนะ
เอ
สลัด
อ สลัด
อันนี้ผักกวาง ผักกวางตุ้ง
อุ้ยกวางตุ้งก็งาม
อันนี้ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งลอยน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ นี่นี่นี่จ้ะ ส่วนวิธีการเบิ่งจากในยูทูบว่าซั่น เขาเจ้าพาเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดนำเขาเจ้า
แม่น เฮ็ดแบบงูปลาๆ นำเพิ่น เฮาเบิ่งยูทูบเอา
แต่ประสบความสำเร็จ
ได้กิน ได้กิน
จ้ะ
ได้กินคือประสบความสำเร็จ
ผักลอยน้ำ
จ้ะ
จ้ะ นี่เลี้ยงปลาหยังคะ
ปลาตะเพียนจ้ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนกับปลาหมอ
จ้ะ ละ อู้ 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 พี่ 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 มาเบิ่ง อู้ อู้ ปลา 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 ตอด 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 ตอดมือ
ปลาตอดมือ
เอ้า มาจังซี่เลย อุ้ย คือเป็นตาม่วนแท้
โอ้ย
อุ้ย พี่น้องเอ้ย ปลา เบิ่ง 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 จ้า อุ้ย คือหลายแท้ ประมาณจักโตคะน้องฟ้านี่นี่
2,000 โตจ้ะ
2,000 โต พี่น้อง
2,000 โต
จักเดือนแล้วนะคะปลา
ปลานี่มันได้ประมาณ 2 เดือนจ้ะ
จ้า อู้ 2 เดือน ปลา 2 เดือนพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่แฮง 2,000 โต เอ้า ให้อาหาร
เนี่ย อันนี้คืออาหารเสริม
เขาตอดเจ็บบ่ บ่กล้า ย้าน
ลองบ่
ย้านบ่ เจ็บบ่ เจ็บบ่
บ่เจ็บปานใด
บ่เจ็บปานใดว่าซั่น พี่น้องคะ ปลากินอาหารในมือเลยค่ะ เอ้ย อุ้ย
แต่ตอนแรกเขากินแหนแดงเลยเนี่ย อันนี้อาหารเสริมซื่อ
อ๋อ ปกติเอาแหนแดงลงมาเลี้ยง
แม่น เพราะว่าเฮาเลี้ยงแหนแดงแล้ว อาหารแดงให้ แหนแดงจนหมดบ่อ ย้อนนี่แหละ ย้อนปลานี่แหละ ขายนำก็บ่คู่กัน
ขายหยังคะ
ขายแหนแดงจ้ะ
โอ้ ขายแหนแดง
แม่น
ขายจังใดคะแหนแดง
แหนแดงเฮาบอกราคาได้อยู่บ่
ได้
อ๋อ 3 โล 100
โอ้ จ้า จ้า จ้า
ค่าส่งลูกค้าออกเอง
อุ้ย พี่น้องคะ
50 บาทนี่แหละจ้ะ ค่าส่งบ่แพง
อ่อนซ้อนแฮง ปลากินจากมือเลยค่ะ
อันนี้ตอด แต่ว่าก็บ่เจ็บเด้อ
แม่นบ่
บ่เจ็บ เพราะ อุ้ย เขาก็มักเหมือนเนาะ นอกจากแหนแดงเขา อันนี้เขาก็กินได้
จ้ะ เอ้า มาอีกแล้วลูก มาอีกแล้ว <laughs> อุ้ย พี่น้อง
เลี้ยงเองเด้อจ้า เลี้ยงเอง
ต่อจากมือ
อันนี้คืออาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารหลักคือแหนแดง ปลาตะเพียน
จ้า
อาหารหลักคือแหนแดง
อีหยังอีกนั่น <laughs> โอ้ แหนแดงมันโยนลงไปจังซั่นเลย
อันนั้น คือแหนแดง โยนให้กินจังซั่นเลย
โอ้ย
ปลาจะอ่อนได้จ้า ปลามาเอื้อย
นี่อันเฮาเลี้ยงปลานี่เฮาเลี้ยงไว้กินเนาะ
แม่นจ้า เฮาเลี้ยงไว้กินจ้า
จ้า บ่อเพิ่นกว้างปานใดหื้อนี่เหรอ
18 คูณ 6 ความลึก
อ๋อ
80 เซนจ้ะ
อ๋อ จ้ะ อ๋อ แสดงว่า
บ่อผ้ายาง
บ่อผ้ายาง อ๋อ จ้ะ ปูผ้ายาง
ปูผ้ายางเอาดินใส่
จ้ะ
เลียนแบบธรรมชาติ
เอาดินลงไปใส่อีก
ใช่ เอาดินลงไปใส่อีก เพราะว่าเฮาเลียนแบบธรรมชาติ
ค่ะ แล้วก็ใส่ผักตบ
ใส่ผักตบ
ให้เขาได้ส้นได้หยัง
จ้ะ ผักตบ ผักกระเฉดน้ำ ผักบุ้งจ้ะ
จ้ะ แล้วเฮาได้เปลี่ยนน้ำบ่คะ
น้ำในนี่ จ้ะ เฮาบ่ได้เปลี่ยนจ้ะ ฝนตกลงมาใส่ จ้ะ มันก็สิบำบัดของมันเฮ็ดให้
คือเฮามีผักตบซอย
มันมีผักตบอยู่แล้ว
ค่ะ เลี้ยงแหนแดงเป็นหลัก ส่วน
น้ำเขียวบ่เป็นหยัง เพราะว่าเพราะว่าเขา
จ้ะ แฮงดี
แฮงดี เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ มัน
ค่ะ มีแพลงก์ตอน
แพลงก์ตอน แม่นจ้ะ
เขาน้ำเขียวก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังจ้ะ
จ้ะ กะนี่ล่ะพี่น้องคะ มีสวนผสมผสานนำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านอีกนะคะ
เสาวรส
บ่ทันเบิด แต่ว่าน้องฟ้าจะไปเบิ่งได้ซื้อทรงอึ่งก่อนค่ะพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสาวรสนะคะ
เดี๋ยวมีคนพาไปเบิ่งอีกคนนึงจ้ะ
ขอบคุณน้องฟ้าหลายๆ จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า อยากกินบ่คะนี่ แกงไข่ผำ ไข่ผำพี่น้อง ไข่ผำ ไข่ผำนี่ต้องเลี้ยงในน้ำสะอาด เนี่ยเพิ่นก็จะเอามาเพาะเด้ค่ะนี่ เพิ่นไปสารคามมา พี่น้องทางสารคามได้ยินว่าเพาะเลี้ยงไข่ผำหลาย เนี่ยเพิ่นซื้อมา เขาเจ้าขายจังใดคะนี่ กะละมังนี่นี่
3 โล 50 บาท
3 กิโลกรัม 50 บาทพี่น้อง ไข่ผำ
ปกติขายโลละ
บ่ได้กินโดนโดนแล้ว
เนี่ยขายถูก
กินแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นค่ะ
นี่ในเพจขาย 80
จ้ะ
ขาย 80 เขาขายได้เด้
จ้ะ
ในเพจ
ไข่ผำ
มาบ่ทันยิ่งดีเนาะ จับเรื่องว่า
อันนี้แดงเนาะครับ
บ่แหนแดง
เนี่ย
จ้ะ อ๋อ ค่ะ เลี้ยงไว้นี่บ่ให้
บ่ แหนแดงหมดนี่เลี้ยงไว้ขายนะครับ พวกนั้นจั่งไว้ให้ปลา มันแดงๆ นะ
อ๋อ เอาไว้
มันนี่มันจะเขียวได้นี่
นี่เอาไว้ขาย
ครับ
เอาไว้ขาย ขายจังไดนะคะ เอา
3 กิโล 100 ครับ
เดี๋ยว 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 เห็นกุ้ง
กุ้งก้ามแดงครับ
อ๋อ มีกุ้งนำ
กุ้งแล้วก็ลูกอึ่งครับ ม่อนลูกอึ่งหลอดเข้ามาเอง
เอา กุ้งเขาบ่กินลูกอึ่งบ่
บ่ครับ บ่
อ๋อ จ้ะ ค่ะ
มันไข่ครับ
โอ้ย เฮ็ดหลายอย่างเนาะอ้ายเนาะ อัน มีแหนแดงขาย 3 โล 100
เนี่ยครับ จ้ะ แต่ว่านี่ต้องทาอีก 2 อาทิตย์จึงสิเต็ม
แต่ว่าซุ้มนี่แหม ตอนนั้นบ่ทันเป็นจังซี่เด้อ้าย
นี่มีแต่โค้ง
แม่นบ่
แม่นครับ มีแต่โค้ง
แล้วอ้ายปลูกหมากไอ้เสาวรสเนาะ บ้านเฮาเอิ้น
กระทกโลก
กระทกโลก <laughs> โอ้ นี่พอปีแล้วยังนี่คะ
ยังบ่ถึงปีครับ
โอ้ย พี่น้องคือดกแท้ แซ่บบ่อ้ายนี่ หวานบ่
นี่รุ่นหยดน้ำนี่จะหวานครับนี่
โอ้ เขาจะมีคนละรุ่นไป
แม่น
ถ้าหยดน้ำจะหวาน
แม่น มีสองสี บ่ สีเหลืองกับหวานกัน ถ้าหยด รูปหยดน้ำ ถ้าลูกกลมมันจะเปรี้ยว
โอ้ คือแปลกแท้พี่น้องคะ
ลูกอึ่งนะครับอยู่ใต้
จ้า ทางใต้นี่เป็นลูกอึ่ง
กับกุ้ง
กับกุ้งก้ามแดง
แม่นครับ แม่น
แต่ว่าทางเทิงนี่เป็นซุ้มเสาวรสพี่น้องคะ
ซุ้มเสาวรสเฮ็ดไว้ปก ค่ะ แหนแดง
มีทั้งพันธุ์หน่วยสีเหลืองแล้วก็หน่วยสีแดง แดงๆ นี่แสดงว่าเขาสุกแล้วแม่นบ่คะ
บ่ครับ บ่
บ่แม่นว่าตั้งเป็นพันธุ์เขาบ่
สีของเขาเอง
อ๋อ สีของเขาเอง เสาวรสพี่น้อง ปลูกไว้ ไอ้หม่องเสาแม่นบ่คะ
ครับปลูกทุกเสา
อ๋อปลูกทุกเสา แล้วเขาก็จะล่ามขึ้นเองแบบนี้
ปลูกไว้เพื่อสิเลี้ยง เพาะอึ่งกับแหนแดง ตัวนี้เป็นบ่ออึ่งนะบ้านอึ่งหมดแล้ว
ค่ะ จ้ะ
น้ำมันขุน้ำมันเขียวด้วยครับนี่
ค่ะ
เอาแหนแดงมาลง มันก็จะใสเอง
โอ้เอาแหนแดงลง
น้ำเขียวแบบบ่อปลาน่ะนี่แบบเดียวกัน
ค่ะเอาแหนแดงลง
ครับ
ใสเลย
ขายสองเที่ยวน้ำจะใสแนวนี้แหนแดงจะดูดกิน
อ๋อ ตักไปขาย
แม่นครับ
โอ้พี่น้องค่ะ
นั่นก็แม่นบ่อแหนแดงคือกันแต่มันเอาออกแล้ว
จ้า
อาทิตย์ก่อนนี่เต็มเบิดเลยนี่
จ้า เลี้ยง
สองบ่อนี่ได้ ประมาณ100กิโล
100 กิโล
แหนแดง
โอ้เหรอคะ
นี่ครับถ่ายมันเต็ม
ตอนที่แรกนั้นเลี้ยงนั้นเฮ็ดจังไดคะแหนแดง เอามาเลี้ยง
เอาตักมาลงเลยครับนี่
ค่ะ
ตักจากบ่ออื่นมาลงเลย
ตักจากบ่ออื่นมาลงแล้วเอาหยังให้เขากิน
แม่น บ่ได้ให้ครับเพราะมันเป็นน้ำเขียว
เอ้า อ๋อคือน้ำเขาเขียวอยู่แล้วในบ่อก็เลยบ่ได้ให้พวกขี้งัวขี้หยังมันบ่
แม่น บ่ครับบ่ให้ตัวนี้บ่ให้หยังเลย
อ๋อบ่ได้ให้หยังเลย
ครับ
เขาใหญ่เอง
ครับแต่บ่อปลาเขียวๆนั่นถ้าแม่นเอาปลาออกเขาจะเอาแหนแดงลงก่อน
จ้ะ
ให้น้ำใสแล้วจะเอาปลามาลงใหม่
อ๋อ เหรอคะ
ใส่แหนแดงบำบัดครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ ได้ขายนำ
เขียวแบบเขียวแห้งตัวนั้นกว่าตัวปลาอีกครับตัวนี้
ค่ะนี่บ่อลูกอึ่งนะคะพี่น้องบ่อหวกไว้ละเนาะ
ครับหัวยังบ่เบิดอยู่ครับ
หว กอึ่งแล้วก็ยังเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง มีแหนแดง
นี่นะครับ เนี่ยครับ
ทั้งเทิงนี่ปกติคนอื่นเขาจะเอาผ้าสแลนเนาะ
ครับ
แม่นบ่เลี้ยงแหนแดงเขาจะเอาผ้าสแลน แต่ว่าอ้ายเราเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะนี่คือ ปลูกเสาวรสปลูกหมากกระทกรก เราจักหน่อยก็เก็บขายได้นำนี่เนาะเฮ็ดน้ำเสาวรสขายเนาะ
ขายได้เลยครับ
ได้
อยู่
น้ำขายดีเด้
กรุงเทพแพงนะครับหน่วยมันเนี่ย
จ้า จ้า โอ้เนาะอ้าวเป็นส่วนขยายเพิ่มเติมพี่น้องค่ะจริงๆก็อยู่หม่องเก่านี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้างขึ้นนี่ออนซ่อนข้าง เสาวรสน่ะนะคะก็เลยพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง
ไม่ข้างถึงหลายท่าน
เป็นสวนผสมผสานไปนำผุดบักนาวเลี้ยงเป็ดคือเก่าบ่คะทั้งนั้น
เป็ดเหลือแต่ตัวเมียก็หาหกตัวครับตัวกับตัวผู้
ค่ะยังมีเลี้ยงเป็ดนะคะ อุ้ยหน่อไม้ หน่อเดียวแกงอิ่มหน่อใหญ่
หน่อไม้หลายครับหน่อไม้
<laughs> หน่อไม้หลาย
หลายแห้ง
จ้า
นี่ลูกดูกลมๆมันจะเปรี้ยวเลยนะ สุก
ถ้าเขาหล่นลงนี่คือเขาสุกบ่คะหรือจังใด
แม่นครับแม่นตัวนี้จะสุกบ่สุกมันสีแนวเลย
อ๋อ พุ่นอยู่น้ำน้องน้ำสองหน่วยพุ่น แน่
โอ้นี่ครับนี่
นี่อีกหน่วยนึงพุ่นบัดตานี้สองหน่วยแดงๆนะแม่ อยู่ขอบสองข้างนะคะไปเอาเนี่ย
กุ้งมันกำลังออกลูกนะโอ้ยออกลูกก็ได้นี่ครับ
ฮะ
หลายตัวเลยครับจริงๆนะ
ก็จังว่าคือตัวใหญ่แท้
นั่นดิ 1 2 3 4 5 6
ตัวใหญ่ เสาวรส
สวรสอาจารย์อดุลเล่าว่าคันมันเป็นสวย
หวานหวาน
มันเป็นทรงหยดน้ำ
รูปยศน้ำ
จ้า
มันจะ
มันจะหวาน
หวานมันบ่เปรี้ยวแต่ถ้าเป็นหน่วยกลมๆ
จ้าจ้า
มัน
กลม
จะเปรี้ยว
จะเปรี้ยว
ลูกบอลมันจะเปรี้ยวเราว่าเดี๋ยวจะลองชิมเบิ่ง
จะส้ม ลองเบิงลองเบิง หวานหวานมาซั่น <laughs> แม่นบ่เนาะ
บ่ให้อาจารย์ดุลตัวเด้
ตัวนั้นบ่แน่ ถืกหน่วยปิดบ่ ถ้าปิดบ่สุกเป็นส้มไป
เออ ถืกหน่วยสุกบ่ล่ะ สีแดงลางเทื่อบ่สุกเด้
มันเป็นสีมัน สีมัน
ไม่ บ่ทันสุกก็มีเด้ ต้องหล่นเด้
ต้องลองบ่
อันนี้ดิบ
ส้มบ่
ส้ม ดิบ
ส้ม
หวานหวาน
บ่ครับ
มัน
แต่ว่าปิด
มันชุ่มคอดีเนาะ
แม่น
จ้ะ
หวานชุ่มคอ
หวานหรือส้มก็ต้องกินนะ เพราะว่าออกกล้องตอนนี้
หวานมันต้นมามันหน่วย แต่มันสุกมันหวาน
ไอเดียเจ๋งพี่น้องคะ เอาแนวความคิดมาให้เบิ่งนี่เนาะ คือเลี้ยงแหนแดง เลี้ยงกุ้งก้ามกรามในบ่อ แล้วยังมีลูกอึ่งในนี่ แต่ไอเดียเจ๋งแทนที่สิมุงผ้าสแลน
สแลน
สแลนบ่ได้หลายปีครับ อันนี้ไม่ได้หลายปีเพราะว่านี่มันต้นใหญ่เลยเด้นี่
ค่ะ จ้ะ
มันสิต้น โอ้ย ใหญ่ส่ำขาพี่ครับ
เขาไปได้เรื่อยๆ แม่นบ่คะ
หลาย มันบ่ตายง่ายครับนี่
เขาบ่ตายง่ายเบิดรุ่นนี้เขาก็มีรุ่นใหม่อีก
บ่ครับ บ่
นี่เด้มันหล่นนี่
ดอกมันนี่ครับ กิน ลวกกินกับป่นแซ่บเด้อนี่
เอาแม่นบ่คะ
ดอกเสาวรสนี่
ดอกกินได้
โอ้ย กินไปพวกอันนี้ฝ่าไปยังเลย กินก่อน <laughs> ลองเบิ่งแซ่
โอ้ แซ่บ จ้าจ้า
มันว่ามันหล่นแห้งหวาน
นั่น หล่นบ่นั่น กินตลอดเลยค่ะ แต่ไอเดียดีๆ แบบนี้พี่น้องคะ ดีกว่ามุงสแลน
หล่นอ่อนหรือหล่นสุก
อีกแสงแดดเขาก็ผ่านได้รำไรคือกัน
บางอันก็หล่นแบบดิบอ่อนๆ ก็มีเด้
แม่นบ่
สุกบ่
สุกนะนี่นะ
เอาลองเบิ่ง
เปรี้ยว หวานบ่ครับ
ส้ม ส้มกับว่าติละ
บ่ มันหวานแบบชุ่มคอ
แม่น ถ้าแช่เย็นนี่จะเป็นตะกินบ่วะ
เปรี้ยวนิด
ๆ จ้ะ โอ้ พี่น้องคะ ไอเดียเจ๋ง เฮ็ดซุ้มเสาวรสเป็นสแลนเลยนะคะนี่ แทนสแลน เขาก็แสงแดดรำไรค่ะ ลงไปเลี้ยงแหนแดงได้อย่างดีเลย
กันนกกันกา
แหนแดง 2 อาทิตย์ขายครับ
เหยี่ยว
แม่น แหนแดงก็ขาย
แหนแดงบ่ทันตอนนี้
ใหญ่บ่ทัน <laughs> โอ้ จ้าจ้าอ้าย เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะอ้าย ครับ ขอบคุณค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ ติดต่อเพิ่นได้นี่
ใส่ดอกมันอยู่ใด
นี่ครับ
โอ้ โอ้ ยุง มดกัด โอ้ ลวกกินกับป่นได้ แม่นบ่ เก็บแม่ค่ะซั่น <laughs> เก็บแม่ค่ะซั่นว่าซั่น